สวัสดีเช้าวันที่สามครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เรามาเที่ยวภูเก็ตแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อคิว ร้านติ่มซำนะครับ คนเยอะมาก วันนี้วันสุดท้ายแผนช่วงเช้าก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ก็มากินติ่มซำ แล้วระหว่างนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรกัน แล้วตอนเที่ยงเราก็จะไปร้านตู้กับข้าว แล้วส่วนตอนบ่ายเราก็จะไปแหลมพรหมเทพ แล้วก็ค่อยเดินทางกลับ กี่โมงแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้แวบมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แป้งเต็ม
มันจะได้นิ่มๆอย่าถามเยอะเดี๋ยวโดนตบแทนนะ ถามเยอะเขาเปลี่ยนจากตบโรตีตบ
เอานี่เนื้อเอส
ไม่มันมีเวอร์ชันที่แบบ
อันนี้ก็ใส่น้ำมันปลานะคะ
กินแบบคล้ายๆเป็นอาหารเช้าอะ
ค่ะช้าแป๊บนึงนะคะ
อันนี้ธรรมดา
อันนี้อันนี้เวอร์ชันตบ
อันนี้อันนี้เวอร์ชัน
อันนี้แบบไม่ตบ
ใส่ไข่ไม่ตกอ่าเรามากินเวอร์ชัน
เค็มๆหน่อย
ไปเลยได้ไหม
เค็มเนย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ก็ก็ดีไป
ฉันตก มันเหมือนทิชชู่เลย ตัวใหญ่จังเลย
มันนุ่มนะ
อ้าวร้อน
ขอชิมกับไข่อ่ะเฮ้ยตกแล้วนุ่มไง
ฮะ
เออ
จริงไหม
เราตบให้มันนุ่มไหม หลังจากที่เรากินติ่มซำกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ถนนคนเดินเมื่อคืนนี้นะ เราก็จะมาเดินเล่นถ่ายรูปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆนะครับ
หมดแล้ว
ใช่ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้านตู้กับข้าว
ตู้กับข้าวอะไรแล้วอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทย
มันอยู่ข้างๆกัน ตรงนั้นนะคะเป็นโรงแรมอ่อนๆหันไปสิ
มันซูมเข้าไปได้ไหม
ส่วนตรงนั้นนะ ส่วนตรงฝั่งนู้นเป็นโรงแรมไม่มีชื่อ
ไหน
ล้อเล่นไม่รู้จัก
ยิบเลย
ตอนนี้อากาศอุณหภูมิประมาณ สี่สิบแปดองศา
ดูอะไรเนี่ย
ไหนนาฬิกา
ร้อนมากเลย เขาพูดอะไรต่อ
เกลียดเสียงยิ่งหาย
ตอนนี้นะคะเราใช้เสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใช่ พอละ
บรรยากาศรอบ
นี่ถ่าย ตอนนี้เราอยู่ บอกไปแล้วสิบแปดรอบ มาเข้ากล้องมา เรากำลังจะทำการแสดงโชว์
ก็คือผักที่ติดอยู่ในฟัน
วันนี้เราจะมาพับกบแห่พบกับแห่ถูกแล้ว เท่ปะ
ๆเปิงเมมกล้องจริง
<laughs> ปีเถอะสงสาร สงสารเมมกล้องพี่โด
ปลา
ซูมซูม
ซูม
งั้นเป็นไรเราจะทาลิปโชว์แล้วกันเพราะไม่มีอะไรทำ อืม เป็น beauty blogger ถ่ายแบบนะ
หนึ่งสองสาม <laughs> อะไร หนึ่งสอง
ทำสารคดี
สาม
ตอนนี้มี
เปลี่ยนท่าท่าต่อไป
อันนี้เป็นฟ้ากำลังถ่ายรูปให้กับแบม หันไปทางแบมสิหันไปทางแบม
ป้ากูเป็นร้อยแล้ว
ตอนนี้เมมแบมเต็มไปแล้ว
เราเน้นปริมาณ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาลังนะครับเราก็มาดูวิว ของ จังหวัดภูเก็ตนะ แต่บังเอิญว่า เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าด้วยนะครับ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ ควบคุมเพลิงได้แล้ว มันก็จะกลายเป็นวิวแบบ หมอกควันแทน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามบินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มานั่งรอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ สำหรับทริป พังงาภูเก็ตทริปนี้ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณ ผู้ เขาเรียกอะไรวะ ผู้นำทริปแล้วกัน ที่พาเราเที่ยว ก็คือ น้องฟ้านะครับ นู่นนั่งอยู่ไกลๆคนเดียว ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อของน้องฟ้า อย่างมากเลยนะครับ ที่พาเรา ทัวร์แทบจะ ทั้งจังหวัดภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับทริปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ส่วนทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็รอดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คำซาฮัมนิดา